วันนี้แม่น้องเกดได้เข้าพบรองโฆษกกองทัพบกนะคะพร้อมกับได้แสดงเชิงสัญลักษณ์โดยการมอบดอกไม้สีแดงสีเหลืองใส่กะลาขอชีวิตประชาชนทุกกลุ่มทุกสีพร้อมกับได้นำตะเกียงส่องสว่างให้กับกองทัพดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องเที่ยงตรงขณะที่ทางด้านของรองโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันนะคะว่ากองทัพบกนั้นมีความบริสุทธิ์ใจในการทำงานและปฏิบัติกับประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม นางพเยาว์อัคฮาดมารดาของนางสาวกมลเกตอัคฮาดหรือน้องเกดที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 เดินทางเข้าพบพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกภายในหอประชุมกองทัพบกเทเวศขอให้กองทัพบกระมัดระวังการทำหน้าที่เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงซ้ำรอยปี 2553 และสอบถามการทำหน้าที่ของทหารในสถานการณ์ปัจจุบันทั้งการตั้งจุดตรวจความมั่นคงและการดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มสปป.ล้านนา โดยได้แสดงเชิงสัญลักษณ์ด้วยการจุดตะเกียงส่องสว่างเข้ามายังหอประชุมกองทัพบกเทเวศซึ่งหมายถึงการส่องแสงสว่างให้กับกองทัพไม่อยากให้กองทัพเลือกปฏิบัติและดำเนินการในสิ่งที่เป็นความมืดดำรวมทั้งได้นำดอกกุหลาบสีแดงและดอกดาวเรืองที่หมายถึงสีเสื้อของคนสองกลุ่มก็คือกลุ่มคนเสื้อเหลืองและเสื้อแดงใส่ในกะลามอบให้กับพันเอกวินไทยเพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ในการร้องขอชีวิตประชาชนทุกกลุ่มซึ่งหมายถึงการเรียกร้องให้กองทัพดูแลประชาชนทุกสีทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมและไม่ดำเนินการใดๆที่จะสุ่มเสี่ยงให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชนในภาพรวม ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกยืนยันว่ากองทัพบกบริสุทธิ์ใจในการทำหน้าที่และดูแลประชาชนทุกกลุ่มโดยไม่เลือกปฏิบัติ ส่วนการดูแลสถานการณ์การชุมนุมในกรุงเทพมหานครนั้นเป็นการสนับสนุนการทำงานของศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.รวมทั้งการตั้งจุดตรวจหรือบังเกอร์ของทหารก็เช่นเดียวกันซึ่งจะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นกำลังหลักและมีเจ้าหน้าที่ทหารเป็นกำลังเสริมเท่านั้นไม่ได้เป็นการนำกำลังออกมาเองแต่อย่างใด รวมทั้งยังมีการสับเปลี่ยนกำลังตามจุดที่ล่อแหลมเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์จึงอาจทำให้มองว่าบางจุดมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารมากกว่าปกติ
ในการปฏิบัติงานของทหารในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นเนี่ย เป็นการปฏิบัติงานภายใต้สลสนะครับซึ่งมีสลสเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นการ ดำเนินการทุกอย่างจะต้องเป็นการประสานและเป็นการมอบหมายจากสลสนะครับ ประเด็นที่2ก็คือถามว่าทำไมเห็นมีแต่ทหารแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจผมก็ได้เรียนว่าคือตามบัญชีบรรจุกำลังนั้นเนี่ยจะมีทั้งทหารและก็ตำรวจนะครับในสลสนะครับ แต่เพียงแต่ว่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจุด ตรวจร่วมเนี่ยที่มีจำนวนตั้ง หลายสิบหน่วยนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นจุดร่วมที่เราจะต้องปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ว่า ทางคุณแม่เองอาจจะเห็นเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารนะครับแต่ผมก็ได้เรียนอธิบายให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซึ่งเราเองก็พยายามพูดตลอดว่าเป็นการทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็จะได้หายข้อสงสัยในกรณีที่ทำไมมีแต่ทหารอยู่นะครับและผมก็ได้เรียนให้ทราบว่าสำหรับ กำลังพลของทหารเนี่ยที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นายจำนวนไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมเพียงแต่ว่าเรามีการปรับนะครับ จากจุดที่ไม่สำคัญมาอยู่ในจุดที่สำคัญนะครับในจุดที่ไม่สำคัญมาสู่ในจุดที่มีความล่อแหลมนะครับเพราะว่าสถานการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงไป
นอกจากนี้พันเอกวินไทยได้กล่าวชี้แจงถึงการที่กองทัพภาคที่ 3 ใช้มาตรการทางกฎหมายกับกลุ่มสปป.ล้านนาที่ใช้คำพูดและแสดงออกถึงการแบ่งแยกดินแดนว่าเป็นการทำหน้าที่ในฐานะหน่วยงานด้านความมั่นคงและเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายที่ต้องมีการสอบสวนตามพยานและหลักฐานซึ่งกองทัพบกไม่ได้ดำเนินการแบบเหมารวมหรือเลือกเฉพาะสีใดสีหนึ่งแต่เป็นการดำเนินการเฉพาะผู้ที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายเท่านั้น